กินอะไร
เดี๋ยวป้อนอาหารกระต่ายป้อนน้องแพะด้านนี้ได้นะจ๊ะพี่จ๋าป้อนอาหารน้องแมวด้านนี้ได้นะคะกระต่ายป้อนเล่นติด
มุดเข้าตูด
ไป
อุ้ยมันจับขาหนู ลมมันลม
กินเธอแล้ว
ไปดิก็เดินไปเล่นดิ
เดินไปเล่นเลย
มันไปเล่นได้ เออ เธอก็กลัวอยู่อย่างเงี้ย เธอก็เดินหนีก็ก้าวไปยาวๆนู่น
เดินไปเล่นดิ หมดแล้ว
ไปอย่าบัง
มีดับแล้ว